สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับเช้านี้บังตุ้ยคนพัทลุง นำพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศตอนเช้าเช้า สายลมและก็สายหมอกนะครับ วันนี้มีสายหมอกลงมาตอนเช้าเช้า ขนำภาพบรรยากาศของสายหมอกสายลมและก็แสงแดดมาฝากท่านผู้ชมสำหรับเช้านี้นะครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube บังตุ้ยคนพัทลุงนะครับ ก็เป็นประจำเหมือนเดิมอย่างที่ท่านผู้ชมทราบอยู่แล้วนะครับช่อง YouTube บังตุ้ยคนพัทลุงนี้นำเสนอในเรื่องราวของธรรมชาติป่าเขาลำเนาไพรทะเลน้ำตก หรือว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาเลือกดูเลือกชมเลือกเล่ ได้คลิปในแต่ละคลิปนะครับที่บังตุ้ยคนพัทลุงนำมาเสนอนำมาลง ในช่อง YouTube ก็บังตุ้ยคนพัทลุงนะครับ สำหรับเช้านี้นำสายหมอกสายลมบรรยากาศตอนเช้าเช้ามาฝากท่านผู้ชมนะครับ สำหรับเช้านี้ก็มีหมอกลง สวยงามมากทีเดียวนะครับอากาศดี ท่ามกลางทุ่งนา แล้วก็ป่าเขานะครับ นี่คือภาพบรรยากาศ ชนบทชนบทเก๋ๆแถวๆบ้านบังตุ้ยนะครับ สำหรับเช้านี้ ก็ได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงกา ได้ยินเสียงธรรมชาติต่างๆที่กับการต้อนรับเช้าวันใหม่นะครับ นำมาฝากท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบในเรื่องราวของธรรมชาติที่บังตุ้ยลงไปแต่ละคลิปแต่ละคลิปในแต่ละทุกวันทุกวัน หรือแต่ละโอกาสเนี่ยนะครับท่านผู้ชมที่เป็นสายธรรมชาติก็คงจะตกอกและก็ตกใจนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศบ้านนอกบ้านนา ที่ไล่ไล่คนโดยเฉพาะคนในเมือง ไฟห้านะครับ บรรยากาศดีอากาศดีนะครับทำอะไรก็ดีไปเสียหมดสำหรับบ้านนอกบ้านนานะครับไม่ว่าจะเป็นปลูกผัก ปลูกผลไม้ปลูกข้าว ทำไรก็แล้วแต่นะครับ แต่บ้านนอกบ้านนานี้ ทำได้เพนนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศสำหรับตอนเช้าๆสำหรับวันนี้นะครับ ที่บังตุ้ยคนพัทลุงนำมาฝากท่านผู้ชม ให้ได้ยินเสียงบรรยากาศ ธรรมชาติตอนเช้ากันสดๆนะครับ ท่านผู้ชมก็มาในช่อง YouTube บังตุ้ยคนพัทลุงแล้วนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามด้วย ขอบคุณมากทีเดียวนะครับ เป็นกำลังใจให้กับบังตุ้ย ถึงรักในเรื่องราวและก็ชื่นชอบในเรื่องราวของธรรมชาติ ได้มีกำลังใจที่จะ หาคลิปมาฝากท่านผู้ชมนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของตอนเช้าๆสำหรับวันนี้นะครับ อยู่บ้านนอกบ้านหน้านี้นะครับบางสิ่งบางอย่างนี่เราไม่จะจำเป็นที่ต้องซื้อ ปลูกกินเองก็ได้นะครับนี่มันอย่างดีปลีปลูกก็ริมหน้า ปลูกก็ครอบเมือง ก็สามารถที่จะได้รับผลผลิตแล้วนะครับ สำหรับ คนที่ว่าไม่ขี้คลานนะครับ จะปลูกอะไรก็แล้วแต่จะทำอะไรก็แล้วแต่ บ้านนอกบ้านหน้านี่สามารถที่จะทำได้สามารถที่จะ สร้างสรรค์ได้สามารถที่จะปลูกได้ ไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าว ปลูกสวนยางพาราปลูกปาล์ม ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่คือภาพบรรยากาศตอนเช้าเช้าตอนนี้ก็เวลาประมาณตีหกหัวเช้านะครับหกนาฬิกาตอนเช้าเช้า นำภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชม มีหมอกลงตอนเช้าเช้าสำหรับวันนี้นะครับ อากาศดีมากๆทีเดียวเลยนะครับถ้าว่าท่านผู้ชมได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วนี่จะได้สัม จะสัมผัสได้ถึงอากาศที่บริสุทธิ์นะครับหายใจเต็มปอด ไม่มีมลภาวะนะครับไม่มีรถเลน รถไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ในนี้นะครับไม่มีควันรถไม่มีฝุ่น มีแต่ความสะอาดบริสุทธิ์ของอากาศและก็บรรยากาศอากาศที่ดีนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ ก็ลาด้วย วิดีโอนี้นะครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับแล้วค่อยมาพบกันใหม่ลาวในโอกาสต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ